จักรภพกลับสู่เส้นทางไทย แบบล้ำสุดนายจักรภพ เพ็ญแขอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกในสมัยรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชประสบการณ์การกลับคืนประเทศไทยครั้งแรกในรอบ 15 ปีโดยมีคดีร่วมกันมีอาวุธเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้โดยถูกตำรวจกองปราบปรามคุมตัวจากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังกองปราบปรามส่วนเรื่องการเดินทางกลับนี้ไม่มีการเผยแพร่ล่วงหน้ามาก่อนเพิ่งโพสต์คลิปความยาว 5 นาทีเปิดใจถึงสาเหตุตัดสินใจเดินทางกลับไทยเพื่อมอบตัวในตอนนั้นนายจักรภพเคยถูกฟ้องร้องคดีม.112 จากการปาฐกถาเป็นภาษาอังกฤษในหัวข้อ A เรื่องระบบอุปถัมภ์ที่เป็นอุปสรรคขัดขวางความเป็นประชาธิปไตยนายจักรภพเคยร่วมทำงานการเมืองกับนายทักษิณชินวัตรตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยได้เป็นโฆษกรัฐบาลต่อมาหลังการเลือกตั้งปี 2548 ได้เป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเมื่อเกิดรัฐประหารปี 49 เป็นหนึ่งในแกนนำเปิดเวทีปราศัยต่อต้านคมช.และร่วมก่อตั้งแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการหรือนปกซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นนปช.เมื่อมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในแกนนำนปช.ช่วงชิงการเป็นแกนนำมวลชนคนเสื้อแดงโดยเฉพาะกับกลุ่มนายจตุพรพรหมพันธ์ นายจักรภพได้จับมือร่วมกับนายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์หรือนายสุรชัยแซ่ด่านแยกตัวออกมาตั้งกลุ่มแดงสยามร่วมกันประกาศไม่เกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มนปช.อีกต่อไปในปี 2552 นายจักรภพต้องงอลี้ภัยการเมืองไปที่ประเทศกัมพูชาเช่นเดียวกับแนวร่วมนปช.และคนเสื้อแดงอีกหลายคนแต่หลังจากกลุ่มคนเหล่านี้ยังมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง โดยใช้วิทยุใต้ดินและสื่อออนไลน์วิพากษ์และโจมตีรัฐบาลคสช.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงปรากฏข่าวการประสานกับผู้นำรัฐบาลสมเด็จฮุนเซนเพื่อขอให้ส่งตัวนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ลี้ภัยในกัมพูชากลับประเทศไทยความเคลื่อนไหวของนายจักรภพก็น้อยลงนับแต่นั้นและแกนนำส่วนหนึ่งเคลื่อนย้ายจากกัมพูชาไปสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแอร์ ทนก่อนจะปรากฏคลิปภาพขอเดินทางกลับประเทศไทยของนายจักรภพและให้สัมภาษณ์สื่อในเวลาต่อมาภายหลังจากได้รับการประกันตัวทั้งยอมรับว่าก่อนตัดสินใจเดินทางกลับได้โทรศัพท์คุยกับนายทักษิณหนึ่งครั้งและได้ยินพูดคำสำคัญว่ามีหลายอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วการกลับประเทศของนายจักรภพยังมีในส่งสัญญาณการเตรียมเดินทางกลับประเทศไทยของอดีตแกนนำและแนวร่วมมวลชนคนเสื้อแดงคนอื่นๆที่จะตามมาอีกหลายคนนอกเหนือจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ข่าววงในอ้างว่าอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมและกำหนดไอ ทำลายซึ่งอาจเป็นช่วงปลายปีนี้นายจักรภพเชื่อว่าการเดินทางกลับประเทศไทยครั้งนี้ยังเป็นเหมือนหนูลองยาที่จะทำให้อีกหลายคนมีความมั่นใจมากขึ้นรวมทั้งนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอดีตเลขาธิการพรรคเพื่อไทยปัจจุบันเป็นเลขาธิการองค์กรเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าการกลับคืนประเทศไทยของนายจักรภพครั้งนี้มีในเชิงการเมืองมากกว่าที่เห็นและเป็นไปสะท้อนถึงอำนาจและบารมีของใครบางคนมีล้นเหลือเกินกว่าจะอธิบาย